สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันเสาร์แล้วนะครับตรงกับวันที่สิบหกเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พระจันทร์เต็มดวงครับเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าปีขาน อ่ะล้อมวงเข้ามาครับ บุญรวีจะเจียระไนข่าวคราวให้ฟังกัน ท่านทั้งหลายที่รอฟังกันแต่เช้ามืดนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ก็คุยเรื่องข่าวของพรรคแมลงสาบ แต่ ว่ากันเช้ามืดก็เลยมันไม่ทันข่าวที่เขาออกมาชี้แจงว่ายังไง แต่วันนี้รวบรวมรายละเอียดทั้งหมดของพรรคแมลงสาบ ว่า มันเป็นมาอย่างไร และมันเกี่ยวพันยังไง มันเสียหายยังไงหรือว่าเป็นวิธีสร้างข่าวเพื่อให้พรรคมันแลนสไลด์แบบกับเพื่อไทย เออก็คิดได้หลายอย่างนะคิดได้หลายอย่าง แต่มันกลายเป็นคดีเนี่ย ไม่ใช่คดีเดียวครับท่านผู้ชม เห็นทนายสิทธาออกมาแถลงบอกว่ามีนับสิบคนนับสิบคดี โอ้โหแม่เจ้าโวยขนาดนั้นเลยเหรอ ไปกินไวอากร้ามาจากไหนนะเนี่ยพอคุณรุนช่องนะปรินเอ้ย อนาคตกำลังหนุ่มกำลังแน่น แล้วเสร็จแล้วก็มาตายน้ำตื้นอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อคนเก่งๆอย่างนี้ แต่เอาละ มันเป็นจรรยาบรรณของนักการเมือง ตัวเองรับผิดชอบลาออกไปนะดีแล้ว อย่าไปมัวหมองอย่าไปเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคเขาพรรคไม่เกี่ยวนะครับ พรรคเขาเป็นพรรคเก่าแก่เป็นมหาลัยการเมืองซึ่งลูกศิษย์ลูกหามากมาย ผมเองก็เคยเป็นสมาชิกเขาเมื่อตอนเด็กๆนะ ก็พรรคเขาไม่เกี่ยวต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน มันเกี่ยวกับตัวบุคคลทุกพรรค และมันเกี่ยวกับจรรยาบรรณของนักการเมืองซึ่งจะต้องมีจรรยาบรรณ สองเท่าของคนปัจจุบันนะของนักการเมือง คือมันมีจรรยาบรรณเท่าไหร่มันต้องเพิ่มจรรยาบรรณให้หนักแน่นขึ้น คุณไปโอบกอดคุณไปจับมือผู้หญิงคุณไปจับนมคุณไปจับก้น มันหนีไม่พ้นละคือเขาไม่ได้สมัครใจอ่ะข่าวมันก็เลยแตกออกมาถึงขนาดไปแจ้งความเป็นคดี ผู้หญิงอ่ะ ความเป็นผู้หญิงเขามีความอายครับ ถ้าเรื่องไม่จริงเขาจะไปแจ้งความทำไม ก็ต้องไปพิสูจน์กันที่ศาล ตามกระบวนการยุติธรรมก็ดีแล้วครับที่ลาออกไปรับผิดชอบไป เสียอนาคตครับ ฉะนั้นฟังผม นักการเมืองทั้งหลายเนี่ยดูรายการนี้เยอะ อีกแปดสิบคน เรื่องคดีที่ดินคดีที่ดินสปกพบทอะไรเนี่ย ถ้าแสดงความรับผิดชอบแสดงความว่าตัวเองเป็นนักการเมืองที่มีจรรยาบรรณลาออกไปซะ อายหมามัน อายพี่น้องประชาชนครับ เราอยากเห็นนักการเมืองที่อยู่บนบรรทัดฐานของการที่มีจรรยาบรรณ ผมใฝ่ฝันอย่างนี้เห็นอย่างนี้ อยากเห็นนักการเมืองอย่างนี้ครับ ถ้าเราคิดว่าวันหนึ่งเราจะเข้าไปเล่นการเมืองเราทำได้ไหม เรายังชอบอีหนูอยู่ไหมถ้าเรายังชอบอยู่ยังยังยังมึงจะเสือกเข้าไป คุณก็ไปทำหน้าที่ของคุณหาความสุขของคุณแต่ถ้าคุณสละแล้วว่าเฮ้ยกูจะทำหน้าที่ เพื่อพี่น้องประชาชน มันต้องยืนอยู่กับความถูกต้องยืนอยู่กับจรรยาบรรณ มีเมียมีไหมมีเมียแล้ว นะคุณจะไปยุ่งอีหนูอะไรที่ไหนมันเป็นเรื่องลับๆล่อกันลับๆลับกันลับๆล่อๆอะไรทำนองนี้ก็ไว้ว่ากันไป ผู้ชายกับผู้หญิงมันเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อมันมีข่าวฉาวโฉ่ออกมาอย่างนี้ความรับผิดชอบมันก็ต้องมี ซึ่งปรินเขาทำ ผมก็จะชื่นชมตรงนี้นะ แต่เรื่องคดีว่ากันไปแต่ชื่นชมในสปิริตว่าเฮ้ยกูทำผิดก็ต้องลาออกหรือกูไม่ผิดกูจะขอไปสู้คดี ทีนี้เรื่องนี้ยังมีโผล่มาอีกครับ ยังมีโผล่มาอีกทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ก็ ไปพบตำรวจที่สน.ลุมพินี ติดตามความคืบหน้ากรณีนักศึกษาสาสาว วัยสิบแปดเข้าไปแจ้งความว่าถูกรองหัวหน้าพรรคก็คือคุณปรินพนิชภักดิ์เนี่ยนะ ลวนลาม ทนายสิทธาบอกว่าเมื่อวันที่สิบสามตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านมาแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็คุยกับเหยื่อเพิ่มเติมจนทราบข้อเท็จจริงบางอย่างทราบว่า แม่ของเหยื่อ เขาชอบพรรคแมลงสาบ เพราะเป็นคนพูดจาดี ปากหวาน พูดจาดีกันทุกคนเขาก็ชอบ แม่ก็ชอบพรรคนี้ แต่พอเกิดเรื่องเสียหายรู้สึก จนต้องมาพบ ทนายสิทธา ทนายสิทธาบอกผมยิ่งพอมีข่าวออกไปก็มีเหยื่ออีกสามคนติดต่อเข้ามา อายุประมาณสักสิบแปดปีทั้งหมด คนหนึ่งรายหนึ่งอยู่ที่ราชบุรี แม่ทำงานในพรรค ประชาธิปัตย์ครับ อีกรายต้องหนีไปประเทศอังกฤษนะ สิทธาว่างี้นะครับนี่นี่ผมว่าตามข่าวนะ ทนายสิทธาบอกผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริง ทนายสิทธาบอกว่าหากรองหัวหน้าพรรคคนนี้ไม่กลัวความผิด เมื่อวันที่สิบสามเมษายนวันสงกรานต์เนี่ย จะพยายามโทรไปขอโทษผู้เสียหาย และแม่ ทำไม อยากให้ออกมาปฏิเสธเพราะเชื่อว่า จะนำแชทขอบคุณของแม่เขาก่อนทราบเรื่องมาแสดง นอกจากนี้เชื่อว่ามีเหยื่อรวมแล้วเกินสิบคนครับท่านผู้ชม เกินสิบคนเพราะมีพฤติกรรมลักษณะนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทราบว่าสถานะสถานที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ย จะใช้ร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นที่นัดพบหลายครั้ง คนก่อเหตุมักจะคุมคุมข่มขู่เหยื่อ ขอให้เหยื่อรายอื่นเนี่ย หากถูกกระทำลักษณะนี้ให้มาแจ้งความเอาผิด เพราะโทษคดีนี้อายุความถึง ยี่สิบ ปี ส่วนตัวไม่กลัวถูกฟ้องกลับเพราะเรื่องนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ทีนี้ไอ้ความผิดฐานอนาจารเนี่ยท่านผู้ชม ไปเปิดดู มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือทั้งจำทั้งปรับปรับไม่เกิน สองแสน บาทโดยผู้เสียหายไม่ยินยอมแต่เจ้าทุกข์หลายคนก็หนักหน่อย นะ ไปดู คำพิพากษาศาลฎีกาครับ นะ หอมแก้มกอดจูบลูบคลำจับก้นจับตูดจับนมอะไรเนี่ยนะ มันมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่แปดสามหก ทับ สองห้าสี่เจ็ด สี่แปดสามหกทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองศูนย์สี่เก้า ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งลงโทษจำเลยไว้แล้วท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็นบรรทัดฐานอยู่แล้ว นะหนีไม่หนีไม่หนีหนีก็ลำบากกันนอกจากไปอยู่ดูไบ หรือจะไปอยู่ ประเทศที่คุณชอบอ่ะ <laughs> ที่ผมพูดไว้เมื่อวานเนี่ยผู้หญิง ประชากรเขามีสองล้านมีผู้หญิงล้านแปดเอาเลยปรินมึงไปเลย นะ ไปประเทศนี้เลยอยู่ยุโรปเหนือ ภาษาอังกฤษก็เปรี้ยนักเรียนนอกไปไปอยู่เนี่ยหาเมียได้เยอะเขาต้องการผู้ชายเยอะนะ <laughs> เขาต้องการผู้ชายเยอะ ทีนี้ล่าสุดท่านผู้ชม ล่าสุดมันอย่างนี้ ข่าวนี้เป็นข่าวฮิตนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เป็นข่าวที่คนอยากจะทราบว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับพรรคใหญ่พรรคโตอย่างนี้ ผมต้องเรียนซะก่อนว่าไม่เกี่ยวกับพรรคนะครับ อย่าไปโทษเขาถึงคุณจะเกลียดพรรคนี้ ผมอาจจะไม่พอใจพรรคนี้ที่เดินตามเผด็จการ แต่ว่า พฤติกรรมของแต่ละบุคคลก็ว่ากันไปด้วยความยุติธรรม ผมให้ความเป็นธรรมให้ความยุติธรรมพรรคเขาไม่เกี่ยวผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง <coughs> มันเกี่ยวที่ตัวบุคคล เมื่อตัวบุคคลเขาออกไปแล้วเขาลาออกทุกตำแหน่ง สมาชิกลาออกเปล่าผมไม่ทราบแต่ลาออกทุกตำแหน่งเพราะไปนั่งอยู่ทำเนียบเป็นที่ปรึกษานายจุรินทร์ นะแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคเขาลาออกทุกตำแหน่ง แต่ทีนี้พฤติกรรมของนายปรินเนี่ย เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ยนะครับทนายสิทธา ก็พาภรรยาวัยสามสิบของไฮโซชื่อดัง เป็นไฮโซชื่อดังเอ่ยชื่อก็รู้ครับ เป็นไฮโซชื่อดังทางการเมืองไปพบตำรวจครับที่สน.ลุมพินีคือพันตำรวจโทพงศักดิ์การรัตน์รองผู้กำกับ แจ้งความอีกครับ อีกคดีแล้วนะ <coughs> แจ้งความ <coughs> ดำเนินคดี ผู้ก่อเหตุดังกล่าวเนี่ยเพิ่มเติมแจ้งความเพิ่มเติมข้อหา ข่มขืนกระทำชำเรา โอ้โห มึงกินไวกล้ามาจากไหนวะหรือกินกระชายดำวะโอ้โหฟิตจังเลยปริน นางสาวหทัยรัตน์ บอกชื่อด้วย อ้างว่าเหตุเกิดเมื่อต้นปีหกสี่โอ้โหเป็นปีแล้วนะเนี่ย ผู้ก่อเหตุนัดคุยเรื่องงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่ผู้ก่อเหตุอ้างเป็นเจ้าของ ของผู้ก่อเหตุก็บอกว่ามีออฟฟิศอยู่บริเวณใกล้เคียง เมื่อไปถึงก็กลับเป็นคอนโดมิเนียม ซอยสุขุมวิทซอยสาม เมื่อเข้าไปก็ถูก ผู้ก่อเหตุข่มขืนโอ้โห ข่มขืนไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยปล้ำอย่างเดียวเลย <laughs> ดิฉันเนี่ย รูปร่างผอมอยู่น้ำหนักแค่สามสิบเก้า กิโลสามสิบเก้ากิโล แม้พยายามขัดขืน ก็ไม่จะสามารถจะต่อสู้แรงของ ของของคุณปรินได้ ขณะเกิดเหตุเนี่ย ดิฉันเพิ่งเสียน้องชายและเพิ่งเลิกรากับแฟนที่วางแผนจะแต่งงานกัน อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คนที่ก่อเหตุเนี่ย เป็นรองหัวหน้าพรรคแมลงสาบเนี่ยนะ ก็เข้ามาหลอกล่อเรื่องธุรกิจให้ลองมาคุยกัน บอกว่าดิฉันเนี่ยมีศักยภาพ ดิฉันก็เหลิมเชื่อค่ะ เป็นเพราะ พบกันในงานรวมตัวของนักธุรกิจ เป็นไฮโซด้วยครับชื่อเสียงโด่งดัง นางสาวหทัยรัตน์คนที่แจ้งความนะครับเมื่อวานนี้ บอกว่าการที่ดิฉันเปิดเผยตัววันนี้ เพื่อให้เหยื่อรายอื่นกล้าที่จะออกมา ช่วงแรกรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆทำอะไรไม่ได้ แต่เมื่อทราบว่ายังมีผู้เสียหายอีกเยอะ จึงต้องการ ออกมาพูด สามีดิฉันก็สนับสนุนอุ้ย มีสามีอยู่ด้วย โอ้โห ขนาดนั้นเชียวเหรอฮะ สามีดิฉันก็สนับสนุนอย่างไรก็ตาม สามีเป็นนักงานเมืองใหญ่นะครับ ดิฉันมองว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนที่ทำทุกอย่างได้โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย หากผู้ก่อเหตุไม่มีเส้นสาย ดิฉันคงไปแจ้งความตั้งแต่แรกแล้วหลังจากเกิดเหตุผู้ก่อเหตุไม่มีการข่มขู่แต่พูดโอ้อวดให้ ดิฉันเนี่ยยำเกรงว่าเฮ้ยกูใหญ่นะพ่อกูนี่สุประชัยนะเว้ย <laughs> องค์การค้าโลกนะเว้ย อะไรทำนองนี้ คือคุณพ่อเขาก็ไม่เกี่ยวฮะคุณพ่อเขาเป็นคนดี คุณสุประชัย คุณวางตัวดีมาตลอดในชีวิตการเมือง เฮ้ยแต่ไม่ลูกมันระยำอย่างนี้ก็ไม่ทราบ เออดีที่ลาออกแล้วอย่าให้พรรคเขาแปดเปื้อนเลยพรรคเขากำลัง รณรงค์ต่อสู้ทางการเมืองอยู่ให้ดรเออยู่ ดรเอไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับ นะดรเอเป็นคนดี นะดรเอเป็นคนดีไม่เกี่ยวนะครับเรื่องนี้พรรคเขาไม่เกี่ยวนะต้องฟังผมไว้ก่อน ทนายสิทธาพามาอีกคนนึงครับ <laughs> ตอนค่ำ สามรายแล้วเขาบอกมีเป็นสิบนะ พามาอีกคนนึง นะ นายพรคนขับแท็กซี่ คนที่ไปรับนักศึกษาสาวเสียหายวัยสิบแปดปี จากโรงแรมเกิดเหตุไปส่งที่โรงพัก มาเป็นพยานกับตำรวจครับ ฐานะพยานก็สืบเนื่องมาจาก ก่อนสงกรานต์เนี่ยวันที่สิบสองเมษายนเนี่ย พนักงานโรงแรมก็ออกมาเรียกรถแท็กซี่เข้าไปรับผู้โดยสารเมื่อผู้โดยสาร ผู้เสียหายขึ้นมาในรถก็เห็นว่ามีอาการฟูมฟายร้องไห้ไม่หยุด น้องคนที่เป็นนักศึกษาร้องไห้ไม่หยุด แล้วก็โทรศัพท์หาแม่ แท็กซี่ก็บอกว่าผมจับใจความได้ว่าไปที่โรงแรม ก็ขอดูกล้อง นะ นะขอดูกล้องวงจรปิดหลังจากถูกลวนลาม การมาเป็นพยานของตนลึกๆรู้สึกกลัวเป็นเพราะ ห่วงเกรงความปลอดภัยแต่เนื่องมาจากสงสารผู้เสียหายและเห็นว่าเป็นเพศแม่ก็ตัดสินใจมาให้ปากคำ นี่คือเรื่องราวที่พอสรุปจากฝ่ายผู้กล่าวหา ส่วนในปริน <coughs> เขาก็ออกมาเปิดตัวแล้วครับ นะเมื่อวานนี้ผมก็ยังไม่ถึงขนาด ออกมาคุยเรื่องว่าเขาชื่ออะไรอะไรยังไงก็ให้โอกาสเขานะแล้วเขาก็มาแถลงหลังจากที่ผมจัดรายการแล้ว เขาบอกเขาไม่ได้ลวนลาม ผู้หญิงไปปล้ำปรินหรือเปล่า เขาไม่ได้ลวนลามเฮ้ยผู้หญิงปล้ำผู้ชายเปล่า ไม่มีเขาเขาเขาไปแจ้งอย่างเนี้ย มันสองสามรายแล้วเขาทนาย สิทธาเขาบอกมีเป็นสิบ การลวนลามผู้หญิงไม่จริง ในปริน พานิชภักดิ์ ก็กล่าวถึงทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด บอกว่า จะฟ้องร้องใช่ไหมโอ้ยเขาไม่กลัวหรอกครับ เขาไม่กลัวเขาทำหน้าที่ เพื่อประชาชนนะเอางี้แล้วกันในนามสมาสมาคมสมาคมอะไรเขาอะนะเพราะมันมีโจทย์อะมันมีโจทย์ก็มีหน้าที่เป็นทนายอยู่แล้วไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องไปฟ้องร้องเขาหรอกสื่อก็มาออกกันขลมไปหมดเลอะเทอะเยอะแยะกันไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะ ก็ก็ธรรมดาของคนที่เป็น ผู้ต้องหา ก็ต้องออกมาปฏิเสธมันเป็นธรรมดาครับธรรมดาก็ไปว่ากัน นะตามกระบวนการ นะ ของตำรวจของอัยการและของศาล นะถ้าไม่มีแรงกดดันจากผู้ยิ่งใหญ่ หรือไม่มีแรง อิทธิพลเข้ามา ที่ผมกลัวอย่างเดียวประเทศเรา มันอิทธิพลครับ กระทิงแดงจับได้อย่างไอ้บอสกระทิงแดง แล้วนี่จะข่มขืนเขาฟรีๆอ่ะ น้องอายุสิบแปด อีกคนหนึ่งมีสามีแล้ว ถามว่าเขาอายไหม แล้วผัวเขาเนี่ยสามีเขาข่มขืนคือคืนคืนขมในหัวใจไหมเมียกูถูกข่มขืนเนี่ย แต่ต้องขอบคุณสามีนะที่รับได้ รับได้กับชะตากรรมของภรรยาถ้าเป็นเมียคุณล่ะคุณว่าไง คนที่เป็นสามีทั้งหลายที่ฟังผมถ้าเมียคุณถูกกระทำอย่างเนี้ย โดยรองหัวหน้าพรรคไอ้พรรคแมลงสาบพรรคอะไรเนี่ย แล้วคุณจะรู้สึกยังไง ผมตะโกนถามว่าเนี่ยคุณจุรินทร์ คุณจรินทร์ในฐานะหัวหน้าพรรคคุณมีความรู้สึกยังไง ถามทุกคนที่เป็นสมาชิกพรรค ถ้าเมียถูกข่มขืนโดยรองหัวหน้าพรรคอย่างเนี้ย คุณจะรู้สึกยังไงคุณคิดในใจคุณไม่ต้องบอกผม คุณไม่ต้องบอกผม ถ้าเป็นผมผมเจอหน้า ผมก็กระทืบแล้ว นั่นอารมณ์ครับแต่เวลานี้อารมณ์มันมันมัน มันไม่เหมือนเดิมมันเย็นลงฮะเพราะเริ่ม เริ่มจะเป็นสวจะเป็นนะยังไม่เป็นทีเดียว มันก็เลยทำให้ เย็นลง และผมคิดว่า ลูกใครเมียใครเขาก็รักลูกเขาเมียเขานะปรินนะปรินเป็นเด็กรุ่นลูก รุ่นลูกผมก็ว่าได้การกระทำครั้งนี้ เองต้องยอมรับนะปริน ว่า เองจะบอกว่าเองไม่ผิด เองพูดได้แต่สังคมเขาเชื่อไปแล้ว ชาวบ้านเขาเชื่อไปแล้วสังคมเขาเชื่อไปแล้ว ว่าระดับรองหัวหน้าพรรคทำอย่างนี้ แล้วเขากลัวอีกอย่างนึงกลัวอิทธิพลไง เพราะคุณอยู่ฝ่ายรัฐบาล และบ้านเมืองเวลานี้มัน double standard มันหลายมาตรฐาน ความยุติธรรมมันมันหายากแล้ว มันไม่มีหรอกครับหายากมีในประเทศเราเนี่ยมีไม่ใช่ไม่มีมี มี ในศาลสถิตยุติธรรมเรายังพึ่งได้ครับ นี่คือจรรยาบรรณถ้านักการเมืองเนี่ยเราไม่มีจรรยาบรรณแล้วมันจะอยู่กันยังไงบ้านนี้เมืองนี้ทุกอาชีพมันต้องมีจรรยาบรรณหมด คุณหมอเขาก็มีจรรยาบรรณของเขา ถึงเขาจะเกลียดใครรักใครชอบใครเขาก็ต้องรักษาทุกคน นั่นคือจรรยาบรรณของคุณหมอ ผู้พิพากษา ท่านก็มีจรรยาบรรณของท่านอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ส่วนใหญ่ท่านมีจรรยาบรรณ ท่านตัดสินคนไม่มองหน้าว่าคนนี้คนดังคนนี้มีชื่อเสียง ก็เห็นเข้าคุกอ่ะดูวัฒนาสิ รัฐมนตรีดูไว้เข้าคุกก็เป็นแถวแถวรัฐมนตรีหลายคนเข้าคุก เขาไม่ดูหน้าดูพฤติกรรมดูเหตุผลและก็ดูหลักฐาน ผมเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นผู้พิพากษาเขาบอกบางคดีเนี่ย บางทีผมแยบเฮ้ยมันออกไงวะเนี่ย เขาก็ไม่พูดเขาก็เฉยๆไปพูดเรื่องอื่น ขนาดเมียที่บ้านยังไม่รู้เลย ว่ารูปคดีมันจะออกมาใครชนะใครแพ้ นี่คือผู้พิพากษา จำนวนมากครับ ที่เป็นคนตรงฉินเป็นคนที่มีจรรยาบรรณฉะนั้นนักการเมืองมันต้องมีสองเท่า เราเป็นตัวแทนของประชาชน อาสาประชาชนเป็นตัวแทนพรรคพรรค พรรค เป็นอะไร เป็นแมสปาร์ตี้หรือว่าเป็นพรรคการเมืองที่เป็นของประชาชน เมื่อเรามาทำงานเพื่อประชาชนแล้วต้องทำตัวให้สะอาด ทำตัวให้สะอาด นี่คือจรรยาบรรณครับ ฉะนั้นเมื่อพรรค ต่างๆเนี่ยมีคนไม่มีจรรยาบรรณเข้าไปสมสู่กันมากๆไปอยู่ด้วยกันมากๆก็กลายเป็นดงโจรเนี่ย กวนโจรแก๊งโจร มันไม่ใช่พรรคการเมืองกลายเป็นแก๊งโจรถ้ามีคนไม่มีจรรยาบรรณเข้าไปอยู่มากๆฉะนั้นผมเรียกร้องนอกจากในปรินแล้วที่ยอมออกมา บอกว่าลาออกจากทั้งหมดจะไปสู้คดี ฉะนั้นไอ้แปดสิบคนล่ะ ออกตามคุณเอ๋ปรินาไหม มึงออกตามคุณเอ๋ปรินาไหม ออกไปสิออกไปเลยลาออกไปสู้คดี คดีคาอยู่ที่ปปชแล้ว เอาดูเรื่องอื่นบ้างคุณผู้ชม วันนี้ ข่าวคราววันนี้นะครับข่าวคราววันนี้ โควิดสงกรานต์ยังแรงนะครับ ยังดับวันละร้อยกว่าศพ ร้อยกว่าศพ จากสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบขึ้นแปดสิบ เก้าสิบนี่ขึ้นหลักร้อยแล้ว หลักร้อยแล้วท่านผู้ชม เอ่อที่น่าเป็นห่วง สถิติเนี่ยมันเกินร้อยมาห้าวันแล้ว มันเกินร้อยมาห้าวันแล้วนะครับ แล้วก็ โอ้โหสงกรานต์ปีนี้นะ ป่าตองสุดเงียบเหงา อุบัติเหตุก็ตายเยอะนะครับท่านผู้ชม เอาเรื่องนี้นิดหนึ่ง นะคุณหมอเขาเฉลย นะเขาบอกให้ติดโควิดกี่วันถึงจะพ้นระยะแพร่เชื้อ แล้วก็บอกว่า เอ ที เค เนี่ย ตรวจซากเชื้อไม่ได้ คุณหมอออกมาเตือนอย่าเข้าใจผิดว่าติดโควิดแต่อาการทั่วไปหายแล้วประมาณห้าวันเจ็ดวัน ต่อให้ เอ ที เค ยังเป็นสองขีด ก็ไม่ต้องกักตัว แต่มันเป็นซากเชื้อ แล้วก็บอก เอ ที เค ที่เอามาตรวจเนี่ย ซากตรวจซากเชื้อไม่ได้นะครับ เอ ที เค ถ้าสองขีดแสดงว่ายังมีโอกาสแพร่เชื้อได้ คนพูดเนี่ย หมออ้ำรู้จักหมออ้ำเป็นอดีตนักร้องนายแพทย์อิสราวัฒน์อารีกิจ ได้โพสต์ข้อความบอกว่าไม่จริงนะครับ ที่บอกว่าผู้ติดเชื้อโควิดแต่อาการทั่วไปหายแล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ต่อให้ เอ ที เค ยังเป็นสองขีด ก็ไม่ต้องกักตัว ให้ใช้ชีวิตปกติได้อ้างว่าเป็นปกติแล้วแต่เป็นแค่ซากเชื้อไม่ต้องป้องกัน ความคิดนี้หมออ้ำบอกไง ความคิดนี้ผิดมหันต์ครับ เอ ที เค ตรวจซากเชื้อไม่ได้ครับ ขนาด อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ละเอียดกว่าก็ยังพลาดได้ และมีแค่ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับที่ตรวจซากเชื้อเจอ คือหมายถึงหายแล้วยังตรวจ พี ซี อาร์ พบได้แต่ถ้าตรวจ เอ ที เค ยังเป็นสองขีดเนี่ย อันนั้นหมายถึงท่านยังมีโอกาสแพร่เชื้อได้ครับ แพร่เชื้อได้ไม่มากก็น้อยมันขึ้นอยู่กับว่าคนใกล้ชิดเป็นใคร เป็นเด็กหรือเปล่าหรือเป็นคนชราเป็นคนมีโรคประจำตัวอันนี้ติดง่ายท่านผู้ชม อย่าเข้าใจจุดนี้ผิดเด็ดขาด อีกโพสต์หนึ่งครับจากคุณหมอเชี่ยวชาญ หมอที่เชี่ยวชาญเฉพาะโรคทางเดินระบบทางเดินหายใจในเด็ก คุยให้ชัดนิดหนึ่งท่านผู้ชมพอมีเวลานิดหนึ่ง นายแพทย์ริจรุตชมเชย กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบ ทางเดินหายใจกลุ่มงานกุมารเวชเวชกรรมของโรงพยาบาลมหามหาราชนครราชสีมานะท่านก็ได้โพสต์ Facebook ให้ความรู้ครับ นะให้ความรู้ ก็บอกว่า ก็บอกว่า ไอ้ เอ ที เค เนี่ยส่วนใหญ่ตรวจหาโปรตีนโปรตีนนะครับ ซึ่งอยู่ในตัวไวรัสแล้วก็พบเมื่อมีการแบ่งตัวไวรัสหรือพบเซลล์ที่ถูกไวรัสติดเข้าไปฉะนั้น เอ ที เค ขึ้นสองขีดจึงค่อนข้างแน่ชัดนะครับว่าเป็นเชื้อจริงๆไม่ใช่ซากเชื้อ นะไม่ใช่ซากเชื้อแบบที่เคยได้ยิน อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ที่ที่เราไปตรวจกันเนี่ย <coughs> ขอไปครับท่านผู้ชมมีการตรวจหาสารพันธุกรรมของไวรัสด้วยการขบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อนมีความไวมีความจำเพาะในการบอกเชื้อ ค่อนข้างสูงใช้ดีในการยืนยันวินิจฉัยโรค แต่คนที่หายจากอาการโรคแล้ว แม้จะผ่านไป สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันก็ยังสามารถตรวจพบสารพันธุกรรมของไวรัสได้ หลายคนเรียกว่าซากเชื้อซากเชื้อครับ สารพันธุกรรม นะหลายคนเรียกว่าซากเชื้อแต่ปริมาณอาจจะน้อย น้อยค่า จนตรวจแล้วอาจจะไม่พบก็ได้อะไรทำนองนี้ นี่ก็เอามาเล่าให้ฟัง นะ หมายความว่าผู้ป่วยหายจากโควิดแล้วหรือยัง ถ้าใช้ อาร์ ที พี ซี อาร์ ติดตามการรักษา ที่มีใช้เฉพาะบางกรณี ฉะนั้นในหลายประเทศเขาจึงพบนะครับ เขาจึงพบ ว่า ว่าไอ้ พี ซี อาร์ เนี่ยแปลว่าจะปลอดภัยถ้า จะออกมาภายนอกคือหยุดกักตัวสิ่งที่ต้องระลึกไว้เสมอการตรวจทุกชนิดเนี่ยมันพลาดได้ทั้งนั้นครับ พลาดได้ทั้งนั้นบวกลวงบ้างลบลวงบ้าง หลายประเทศหลายแห่งเขาแจก เอ ที เค นี่ให้ฟรี ก็เพื่อใช้งานอย่างสมเหตุสมผล และให้เกิดประโยชน์กับสังคมและเศรษฐกิจที่ต้องการขับเคลื่อนประเทศไงเขาก็แจกหลายประเทศแจกอย่างใกล้บ้านเรากัมพูชา ไปถึงเขาแจกเลยคุณตรวจตรวจเสร็จแล้ว คุณขึ้นขีดเดียวเอาไปเลยไม่ต้องไปกักตรงกักตัวแต่บ้านเราเนี่ย พฤติกรรมที่หากินกันอย่างน่าเกลียดจนทำลายการท่องเที่ยวขัดขวางการท่องเที่ยว คือต้องตรวจแล้วไปกักตัว กักตัวโรงแรมเขาบอกโอ้โหรับส่วนแบ่งกันเละเลย อย่างเนี้ยเลิกซะนายก เลิกซะจริงอยู่คุณสนับสนุนการท่องเที่ยวแต่เอาเปรียบเขาเกินไปค่าเหยียบแผ่นดินก็เสียสามร้อย บางคนกักตัวคืนโรงแรมสามดาวไม่เอสามดาวไม่มีสี่ดาวไม่มี นะ แล้วไปเอาโรงแรมห้าดาวชั้นหนึ่ง เขาบอกคืนบางทีเสียหลายหมื่นนะ เขาก็มาบ่นกับผมเนี่ย มาบ่นกับผม เขาบอกเขาก็คนไทยบางทีไม่อยากกลับบ้าน กลับบ้านมาคืนแรกก็เสียกันไปหลายหมื่นเนี่ย มันน่าเห็นใจนะครับท่านผู้ชม อ่ะก็ว่ากันไปเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกนะครับเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกอย่างที่บอกให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนั่นก็คือเบต้ากลูแคน นะหมายเลขที่หน้าจอผมนะครับ add ไลน์เข้ามาและโทรศัพท์เข้ามาสอบถามตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เบต้ากลูแคนไม่ใช่ยี่ห้อ นะครับมันเป็น ชื่อสามัญ ที่เราสามารถจะ เอาคุณสมบัติในทางวิชาการมาพูดให้ท่านฟังได้ทั้งสื่อ อย่างตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ยืนยันชัดเจนว่าดีที่สุดในโลก ท่านไม่ใช่ละเมอมาบอกว่าดี คนที่บอกว่าดีก็คือมหาลัยฮาร์วาร์ด คณะแพทยศาสตร์มหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนมหาลัยเบเลอร์หลายสิบมหาลัย ผลการวิจัยเขามีเป็นสิบสิบปีแล้ว ไม่ใช่ปีเดียวออกมาฉีดประชาชนไม่ใช่ ฉะนั้นมันสร้างภูมิต้านทาน นอกจากสร้างภูมิต้านทานทางธรรมชาติได้แล้วเนี่ย มันยังสร้างอะไรครับ มันยังไปสร้าง เซลล์เพชฌฆาตธรรมชาติ อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดเชื้อราไวรัสปรสิต มันฆ่าทิ้งหมด ฉะนั้นความปลอดภัยสูง เพราะมันฆ่าเชื้อพวกนี้ทิ้งด้วยในขณะที่วัคซีนไม่ได้ฆ่าเชื้อมันสร้างภูมิต้านทานอย่างเดียวนี่คือ นี่คือสองประการที่แยกออกจากกัน เบต้ากลูแคนมันสร้างได้ นะสร้างภูมิต้านทาน ธรรมชาติได้และสร้างเซลล์เพชฌฆาตฆ่าเชื้อพวกนี้ได้ ในขณะที่วัคซีนสร้างภูมิต้านทานได้แต่มันฆ่าเชื้อไม่ได้ นี่นี่นี่ผมพูดตามหลักวิชาการนะครับพูดตามหลักวิชาการ ก็การโฆษณาก็ต้องโฆษณาตามที่ อย.เขาอนุญาตมาก็คือมีใบอนุญาตคอว่าเบต้าเบต้าวัน นะเป็นเบต้า วันซึ่ง สกัดจากยีสต์ และก็ มี วิตามินวิตามินซีมี อะไรแคลเซียมมี คิวเทนเนี่ยโอ้โหได้กำไรเยอะ กินไปแล้วมันมีวิตามินด้วยท่านผู้ชม นะตอนนี้มีโปรพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับ เอาละวันนี้เอาหอมปากหอมคอเท่านี้นะครับแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาลาไปก่อนครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ